การบูชาพระพุทธเจ้าที่ถูกต้อง ควรทำยังไง เราในฐานะที่เป็นคนไทยเนี่ย เราจะมีวัฒนธรรม ผสมกันนะครับ เราเป็นชาวพุทธ แต่ว่าเรา นับถือผีมาก่อน และเราก็มี อิทธิพลจากทางพราหมณ์มาด้วย เราก็จะมีการบูชาในลักษณะของพวกเราเนาะ ด้วยการกราบไหว้ ด้วยการ วิงวอน ด้วยการสวด ด้วยการเอาสิ่งของถวาย หิ้งพระแทบจะทุกบ้านจะต้องเอาดอกไม้ถวาย เอาน้ำถวาย บาง บ้านก็มีอาหารด้วยถวาย สิ่งเหล่านี้พระพุทธเจ้าเรียกว่าเป็นอามิสบูชา พระพุทธเจ้าเนี่ยได้ตรัสกับพระอานนท์ไว้ ในตอนที่พระพุทธเจ้าจะปรินิพพานใช่ไหม จะมีดอกไม้ร่วงลงมา จะมีเทวดาโปรยนู่นนี่นั่น เพื่อบูชาพระพุทธเจ้า แต่สิ่งเหล่านี้ไม่ได้เกิดประโยชน์ ไม่ใช่การบูชาที่สูงสุด พระพุทธเจ้าตรัสว่าการบูชาตถาคตที่เป็นการบูชาที่สูงที่สุด คือปฏิบัติบูชา ครั้งหนึ่งเมื่อเร็วๆมานี้แหละ ประมาณแบบ สองสาม เดือนที่แล้ว ผมไปวัด แล้วผมก็ รู้สึกว่าผมกราบพระไม่ได้อีกต่อไป ปกติผมอาจจะชอบไปกราบพระพุทธรูป อืม แต่เราไปครั้งเนี่ย มันเป็นช่วงอะไรนะ สงกรานต์ เออ อืม ช่วงสงกรานต์ ผมก็ไปแล้ว มันไม่ได้รู้สึกว่า จะไปกราบพระ จะไปสรงน้ำพระพุทธรูป มันไม่รู้สึกว่าจะทำได้ มันไม่ค่อยเหมาะสมเท่าไหร่ใน ในสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับตัวเราเนาะ อืม ก็เลย ทำความนิ่งๆกับตัวเองอะ ตั้งจิตดูกับตัวเองก่อนว่า เราควรทำอะไรอะ ในฐานะที่ เราปฏิบัติมาประมาณหนึ่งแล้ว เนาะ ปฏิบัติมาเป็นแบบหลัก หลักสิบปีแล้ว ณ จุดจุดเนี้ย เราต้องทำยังไง ในตอนนั้นไม่ได้ ไม่ได้อ่านพุทธประวัติ ไม่ได้อ่านคำสอนมากมายหรอก ก็เลย ตัดสินใจนั่งลง แล้วก็นั่งสมาธิหน้าพระพุทธรูป แล้วมันก็ค่อยๆรับรู้ว่าเนี่ย คือสิ่งที่ถูก นี่คือสิ่งที่ดีแล้ว ในอุโบสถ ในโบสถ์นั้น ที่มีพระพุทธรูปแล้วเรานั่งสมาธิอยู่ มันทำให้เรารู้สึกว่าพระพุทธรูปนั้นน่ะเป็นตัวแทนพระพุทธเจ้าจริงๆขึ้นมา และอุโบสถก็กลายเป็นห้องเรียน พอเข้าใจไหมครับ มันไม่ใช่สถานที่ศักดิ์สิทธิ์ ตามความคิดของเราที่ต้อง เข้าไปแล้วเรารับพลังงานบูชานู่นนี่นั่น มีเทพเทวดา แต่มันกลายเป็น ห้องเรียน ในวิชาที่ มหัศจรรย์ เสร็จแล้ว เมื่อเราลืมตามองพระพุทธเจ้าอีกรอบหนึ่งมองพระพุทธรูปอีกรอบหนึ่ง พระพุทธรูปไม่ใช่สิ่งที่เราจะงมงายอีกต่อไปแล้วมันกลายเป็น เป็นภาพแทนพระพุทธเจ้าเป็นพระพุทธเจ้าที่เรา รู้สึกเหมือนเป็นคนเป็นเนื้อที่เราบูชากันที่เราที่เราเคารพกัน การกราบพระพุทธรูปมันเปลี่ยนแปลงไป ถ้าเรายัง ไม่ได้รู้สึก ว่าพระพุทธรูป คือพระพุทธเจ้า การบูชาของเราก็จะ ยังไม่ถูกทางเท่าไหร่ เหมือนในช่วงสงกรานต์เมื่อกี้ก็จะมีการแห่พระใช่ไหมครับ การแห่พระเนี่ยถ้าเกิดคุณตั้งคำถามกับตัวเองว่า ถ้านี่คือพระพุทธเจ้าจริงๆอ่ะ เป็นพระพุทธเจ้าจริงๆองค์จริงๆที่มีชีวิตจริงๆคุณจะเอาท่าน มาแห่ตากแดดแบบนี้ไหม และพระองค์อ่ะ จะยินดีในการที่จะมาอยู่บนรถแห่หรือบน แคร่บนอะไรให้คุณ แห่แบบนั้น หรือเปล่า ถ้าคุณ คิดได้แบบนั้นอ่ะ การกระทำต่อพระพุทธรูปของคุณอ่ะ จะเปลี่ยนไป พระพุทธเจ้าเป็นครูครับ พระพุทธเจ้า ไม่ได้ตั้งใจจะอยู่ในฐานะ ผู้มีชื่อเสียงผู้ได้รับความนิยมชมชอบ ผู้มีชื่อเสียงผู้ที่ได้รับความนิยมชมชอบ อินฟลูเอนเซอร์ เหล่านี้ต้องการอามิสบูชา ต้องการสิ่งของที่แสดงว่ามีคนยอมรับนับถือมีคนรัก ต้องการสิ่งของจากคนนั้น เอามากับตน ด้วยความยินดี แต่พระพุทธเจ้าเป็นผู้ที่พ้นกิเลสแล้ว สิ่งที่ พระองค์ สร้างศาสนามาเผยแพร่คำสอนมา เป็นความ ปรารถนาดี พอถ้าเกิดพระองค์ไม่สอนก็ไม่มีใครสอนได้ ถือเป็นครู เพราะพระองค์ให้วิชาความรู้ ให้ปัญญา ครูเนี่ย สอนนักเรียนในห้องเรียนก็อยากให้นักเรียนเก่ง อยากให้นักเรียนรู้ อยากให้นักเรียนสอบได้ สอบผ่าน พระพุทธเจ้าเป็นบรมครู ท่านก็อยากให้ศิษย์ของท่าน สาวกของท่าน สอบผ่านได้ความรู้แบบที่พระองค์รู้ อย่ามองว่าการเป็นอริยบุคคลเนี่ย เป็นเรื่องไกลตัว อย่ามองว่าพระอรหันต์เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ถึงแม้ว่าท่านจะเป็นจริงๆอยู่แล้ว เรารู้อยู่แล้วว่าอริยบุคคลอ่ะ เป็นเสมือนสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่แล้ว มีความอย่างนั้นอยู่ในตัวโดยผล แต่ในสังสารวัฏเนี่ย ทุกภพภูมิอ่ะ จะมีใครที่สามารถเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในระดับอริยบุคคลได้ นอกจากคุณ มนุษย์เป็นสิ่งมีชีวิตเดียว เป็นภพภูมิเดียวที่มีอำนาจ มีความสามารถในการฝึกตน ให้เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้ เทพเทวดา เทวดามารพรหมที่เรา ที่เรารู้ที่เราเชิดชูว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ มีอำนาจเหนือเรา มีอำนาจเหนือมนุษย์เนี่ย เขามีโดยการเกิด แต่อำนาจเขามีจำกัด เขาไม่มีอำนาจในการที่จะฝึกตนเอง เขาไม่สามารถที่จะขยับขั้น ให้ตัวเองกลายเป็นอริยบุคคลได้ เว้นแต่ท่านจะเป็นพระอนาคามีอยู่ในพรหมชั้นสูง แล้วก็จะฝึกตนเข้าไปสู่ความเป็นพระอรหันต์ได้ นอกนั้นไม่มีภพภูมิไหน ไม่มีเทวดา ไม่มีพรหมคนไหน ที่จะฝึกตนเองต่อไปให้ขยับขั้นไปเป็นอรหันต์ได้ ไปเป็นอริยบุคคลได้ เรานี่แหละครับ ที่มีอำนาจ มีความสามารถในการฝึกตัวเองให้เป็นได้ คุณลองคิดดูนะ อันนี้คือเทวดา เทวดาพรหมแล้วกันอะ สองอย่าง สองอัน เทวดากับพรหม อันนี้มนุษย์ใช่ไหม เราจะมองว่ามนุษย์อยู่ต่ำกว่าใช่ไหมครับ ภพภูมิที่ต่ำกว่า เมื่อใดที่คุณเริ่มฝึกตนอะ ที่คุณมองว่า อ่า ที่คุณเลิกมองว่าอริยบุคคลเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ แต่อริยบุคคลเป็นสิ่งที่ เราเป็นแรงบันดาลใจให้เราเป็นไปได้เหมือนกัน อืม เราเป็นได้เหมือนกัน เรามาเพื่อฝึกที่จะเป็นเหมือนกัน แล้วคุณฝึกอ่ะ เมื่อคุณเป็นอริยบุคคลได้อะครับ คุณจะกลายเป็นครูของภพภูมิเหล่านี้ พอภพภูมิเหล่านี้ ทุกคนน่ะ ต้องการที่จะเป็น ต้องการที่จะหลุดพ้น ต้องการความรู้นี้ ต้องการปัญญานี้ เมื่อไหร่ที่คุณเป็นแล้วอ่ะ เขาจะมาขอให้คุณได้สอน เขาจะมาเชิญคุณ ให้คุณได้ช่วยสอนเขาหน่อย เพราะนั่นเป็นสิ่งที่เขาไม่มีและเขาทำไม่ได้ ฝึกไม่ได้ เขาจะขยับขั้นกลายเป็นอริยบุคคลได้ก็ต่อเมื่อมีการเทศนา มีการสอนให้ถูกจุดถูกใจ ถูกจิตของเขา มันสามารถปลดเปลื้องจิตของเขา ให้ขึ้นต่อไปได้ ด้วยการสอน ด้วยการเทศน์ จากมนุษย์ มนุษย์ที่ยังกินยังขี้อยู่นี่แหละ อืม การบูชา การเคารพครูบาอาจารย์ ไม่ใช่ว่าเป็นสิ่งที่ไม่ดี ผมก็มีครูบาอาจารย์ที่ผมเคารพ ผมมีพระที่ผมศรัทธา ผม มี บุคคลที่ผมเจริญรอยตาม แต่ขณะเดียวกันต้องอย่าลืมว่าเราเนี่ย ก็จะเป็นคน ที่ทำแบบนั้นได้ด้วย เพราะว่า ถ้าเกิดคุณลืม ถ้าเกิดคุณพลาดโอกาสนี้ คุณไม่พยายามคว้าโอกาสนี้ไว้อะ คุณต้องรอไปอีกเท่าไหร่ไม่รู้กว่าคุณจะมีโอกาสในการที่จะทำ อย่ามัวหลงไหลในสิ่งศักดิ์สิทธิ์ อย่ามัวหลงไหลในการบูชา ด้วยอามิสต่างๆ แต่จงเริ่ม ปฏิบัติ บูชาด้วยการภาวนา ด้วยการดูลมหายใจ ด้วยการพิจารณา สิ่งที่เกิดขึ้น กับใจของเรา สิ่งแวดล้อมที่มันกระทบใจเรา พิจารณาดูใจเราว่ามันรู้สึกยังไง มันเป็นยังไง ใช้ความคิดนำ แล้ววันหนึ่งที่มันไม่มีความคิด จิตมันจะแสดงตัวออกมา ว่ามันได้เรียนรู้แล้ว คุณนั่นแหละครับ ที่จะเป็น ครูคนต่อไป คุณนั่นแหละครับ ที่จะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้คนอื่นได้บูชาตาม คุณ จะเป็นครูที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ยอมรับว่า เป็นครู นั่นแหละครับ เป็นเครื่องวัด ว่าคุณ เป็นนักเรียนที่ดีของครู การบูชาที่ดีที่สุด คือการเป็นนักเรียนที่ประสบความสำเร็จ ตามแนวทางที่คุณครูได้บอกไว้